สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับเดือน 7 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆบ้านนี้แอดมินนะครับใจดีน่ารักนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับ แนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับถือว่าก็ยังเดินดีนะครับ พี่ๆ ถึงจะไม่มาในตัวเน้นเนาะแต่ก็มาในตัวเจาะนะครับ ในรอบลาวสตาร์นะครับหวยลาวสตาร์ผมให้วิ่ง4รูด0ผลที่ออก350กับ99นะครับใครวิ่งรูดที่0นะครับเข้าไปที่0550นะครับแล้ว3ตัวไปพี่ดู ผิดแค่เลข5กับเลข4นะครับผม เกือบได้เฮนะครับเกือบได้เฮนะครับผม ถ้าเกิดเป็น340นะครับเต็มเลยนะครับ แต้มเดียวเองนะครับผม ส่วนนะครับในรอบลาวสตาร์ VIP 4 ทุ่มนะครับผลที่ออก 836 กับ 81 นะครับผมให้ 1 กับ 7 เนาะ 81 ผมไม่มีนะครับพี่7ไม่มานะครับ7ไม่มาใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 81 นะครับผม ก็จะประมาณนี้สลับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ส่วน นะครับพี่แนวทางของวันที่ 15 นะครับวันเสาร์นะครับพี่ วันที่ 15 วันเสาร์นะครับ ในรอบหวยลาวสตาร์นะครับผมได้ สายวิ่งผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 53 56 58 90 91 98 3 ตัวนะครับ956นะครับผม ตัวเน้นนะครับ56 53แล้วก็90นะครับผม เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวสตาร์ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ผมให้วิ่งไปที่ 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 1 53 56 58 13 16 18นะครับเม็ดเดียว 513นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่เนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมเนาะก็ไม่ต้องตามผมทุกคู่ก็ได้นะครับเอาที่ตัวเลขโดนใจนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกเราเดินดีมาระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่มาตัวเน้นตัวเจาะบางทีก็มาในตัววิ่งตัวรูดนะครับผมเนาะก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็เห็นคอมเมนต์พี่แอ๋วเนาะคอมเมนต์มานะครับทวงถามเลยอย่าลืมหวยลาวสตาร์พี่ นะครับแม่น้องแอดจัดให้นะครับน้องแอดจัดให้นะครับอาจจะลงช้าลงเร็วบ้างนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ